ริวจิไฟหัวใจกล้าแกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือห้าพลังมังกรเกริกไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ ริวจิ Red ริวจิ Yellow ริวจิ Green ริวจิ Blue
ริวจิพิงค์
ริวจิไฟใครคิดมาทำลายคิดมาทำร้ายคิดมาย่ำยีรังแกมวลมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ให้ทุกภัยมีต่อให้เสี่ยงแค่ไหนหรืออันตรายจนถึงชีวีพวกเราริวจิไฟจะรีบมุ่งไปช่วยในทันทีหัวใจกล้าแกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือห้าพลังมังกรเกริกไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ
ช่วยด้วย
ฮะเฮ้ย ฮะเออจินนี่
พี่บาสช่วยจินนี่ด้วย
ไม่นะ จินนี่ เฮ้ย ดาร์กเดมอนถ้าแกจะทำร้ายจินนี่แล้วก็ต้องข้ามศพบาสคนนี้ไปก่อน
<laughs> พวกแกจะต้องสูญเสียคนที่รักไปทีละคนทีละคนและสุดท้ายก็ต้องเสียโลกใบนี้ให้กับข้า <laughs>
คุณป้าท็อป
แย่แล้วล่ะสิงานเนี้ย
เตรียมรอดูชะตากรรมของโลกให้ดีเถอะริวจิไฟ
ท่านดาร์กเดมอนตอนนี้เราจับตัวพวกมนุษย์ไปขังไว้ในคุกใต้ดินเรียบร้อยแล้วขอรับ
<laughs> ดีมากข้าจะล้างสมองพวกมันให้กลายเป็นทาสของข้าให้หมด
และพวกริวจิไฟล่ะขอรับมันยังลอยนวลอยู่เลยแถมยังฆ่าปีศาจนกยูงไปแล้วด้วย
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ช้า พวกมันจะบุกมาหาเราเอง เพราะเพื่อนของมันอยู่ที่นี่
ท่านดาร์กเดมอนช่างฉลาดจริงๆ
รีบมาเร็วๆเข้าเถอะ ริวจิไฟ ข้าแทบจะรอจัดการกับพวกแกไม่ไหวแล้ว
ริวจิไฟอย่าทำท่าหมดอะไรตายอยากอย่างนี้สิ ลุกขึ้นมาสู้เถอะทุกคนยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะ
ทุกคนเกลียดริวจิไฟหมดแล้ว ไม่มีใครอยากให้เราไปช่วยหรอก
ท็อปกับคุณป้าก็อาจจะคิดว่าเราเป็นพวกปีศาจไปแล้วก็ได้
ทำไมถึงรู้สึกหมดกำลังใจอย่างนี้ก็ไม่รู้
<laughs> ริวจิไฟกำจัดปีศาจได้ตั้งมากมายแต่กลับปกป้องคนที่เรารักไม่ได้เลย
พวกเรามันไม่เอาไหนไม่สมควรเป็นนักรบแห่งเทพมังกรทองเลยนี่
โถเอ้ยริวจิไฟไม่สู้แล้วใครจะปกป้องโลกล่ะดราโก้คนเดียวปราบดาร์กเดมอนได้สักที่ไหนเล่า
โอ้ยเจ็บ เย้ย โอ้ย
โอ้ยใครปาขนมใส่มิ้นเนี่ย
<laughs> จานเอง
หาท่านปรมาจารย์
พวกเจ้ามันทำตัวไร้สาระอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ
ท่านปรมาจารย์มาได้จังหวะพอดีเลยช่วยพูดให้ริวจิไฟกลับมามีพลังใจอีกครั้งด้วยเถอะครับ
หน้าที่ของพวกเจ้าคืออะไรลืมไปแล้วหรือยังไง แค่ถูกคนต่อต้านก็ขวัญหนีดีฝ่อหมดพลังกันซะแล้วโถ่เอ้ยข้าละผิดหวังในตัวพวกเจ้าจริงๆ no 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 พวกเจ้าดูเด็กคนโน้นสิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่ฮะผมกลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวหรอกหลบอยู่ในนี้นะพี่จะคอยคุ้มกันให้เองไม่ยอมให้ปีศาจมาทำอะไรเราได้หรอกนะนี่ไงดูสิพี่เก่งไหมเฮ้ยฮึบฮึบจุบฮึบ
น่าอายจริงๆ พวกเราในตอนนี้ยังกล้าหาญสู้เด็กคนนั้นไม่ได้เลย
จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เพื่อปกป้องโลกปกป้องคนที่เรารักพวกเราลืมมันไปได้ยังไงกัน
ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปพวกเรารีบไปขัดขวางพวกปีศาจกันอย่าให้มันทำลายโลกนี้ได้
ริวจิไฟสู้ ชัยโย ในที่สุดทุกคนก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
<laughs> อ้าวหมด ฮะมาต้องอย่างงี้สิ
เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย
แย่แล้วหลุมดำขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ถ้าปล่อยไว้โลกนี้ต้องพังพินาศแน่รีบไปขัดขวางแผนชั่วของพวกปีศาจกันเร็วเข้า
แล้วจะไปยังไงอะ
กระโดดมาในหลุมดำเลยเร็วเข้า
ฮะฮะเอาโดดก็โดดยาก
ยาก
โอ้ยหิวน้ำเหลือเกิน ขอน้ำกินหน่อย จะตายอยู่แล้ว
ปล่อยพวกเราออกไปที คุณป้าเป็นยังไงบ้างครับ อดทนไว้นะครับ เดี๋ยวพวกพี่ๆริวจิไฟก็มาช่วยแล้วล่ะครับ
ริวจิไฟเป็นพวกปีศาจไปแล้ว จะมาช่วยพวกเราทำไมกันเล่า ลืมแล้วเหรอว่าริวจิไฟเป็นคนจับพวกเรามาที่นี่
ไม่จริง จินนี่ไม่เชื่อ พี่ๆริวจิไฟทำทุกอย่างเพื่อปกป้องโลกมาตลอด เพราะฉะนั้นเขาต้องมาช่วยเราแน่ จินนี่มั่นใจ ท็อปก็หวังไว้อย่างนั้นเหมือนกันฮะ พี่จินนี่
เออเออเออ
เฮ้ยเล่นเอามึนเลยฮะ
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย น่าจะเป็นถ้ำของดาร์กเดมอนนะ เอ๊ะเสียงอะไรนะทุกคนได้ยินไหม
เสียงอะไรเหรอดราโก้ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตรียมตัวรับมือให้ดีเถอะเรากำลังโดนโจมตีแล้วล่ะ
ยาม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 าแมลงปีศาจเฮ้ยมิ้นเกลียดแมลงเฮ้ยเฮ้ย
ยา งานเป็นไง
โอ้โห สุดยอดเลยทำได้ไงเนี่ย
เฮ้ยโล่งอกนึกว่าจะถูกแมลงปีศาจรุมต่อยซะแล้ว
อืมนี่แค่เบาๆนะพวกเจ้ายังต้องเจออะไรอีกเยอะ
โถ่เอ้ยเจ้าพวกปีศาจด่าหน้ากันเข้ามาเลยไม่กลัวอยู่แล้วจริงไหมพวกเรา
เฮ้ยนั่นไงพูดจบปุ๊บก็เจอดีปั๊บเลยเห็นไหมล่ะ
วิ่งไม่น่าไปท้าเลยเร่
จะเอาก็ไม่รู้นี่นาว่าจะมาเร็วขนาดนี้
พวกเราปลดผนึก
ผนึกเพลิงพิโรธ
พลังมังกรริวจิเรด
พลังมังกรริวจิบลู
พลังมังกรริวจิกรีน
พลังมังกรริวจิเยลโล่
พลังมังกรริวจิพิงค์
ความอยู่รอดของทุกคนบนโลกอยู่ในมือพวกเจ้าแล้วริวจิไฟสู้ให้เต็มที่ให้สมกับที่ได้รับพลังจากท่านเทพมังกรทองล่ะ
แย่แล้วรีบออกไปจากที่นี่เถอะไม่งั้นถูกหินทับตายแน่
เออแล้วจะออกไปยังไงล่ะไม่มีทางออกเลยสักทาง
ปรมาจารย์กำลังจะปล่อยพลังมังกรห้าสี
เฮีย
เฮ้ยรีบกระโดดออกไปเร็วเข้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเกือบไม่ทันแน่ปลอดภัยกันใช่ไหมทุกคน
แล้วดราโก้กับท่านปรมาจารย์หายไปไหนแล้วล่ะ
ไม่นะหรือว่าจะถูกหินทับไปแล้ว
ไม่จริงอะดราโก้กับท่านปรมาจารย์ต้องไม่ตาย
อย่าเพิ่งตีโพยตีพายเลยนะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
เจอกันอีกจนได้นะริวจิไฟ
แม่ทัพไบซัน
<laughs> คราวนี้ข้าไม่ปล่อยให้พวกเจ้ารอดกลับไปได้แน่ๆจงตายอยู่ที่นี่ซะเถอะสมุนปีศาจกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก
ขอรับท่านแม่ทัพไบซัน
<laughs> เห็นแล้วสะใจจริงๆคราวนี้ถึงตาข้าได้แก้แค้นสักทีละช็อตพวกมันไปเรื่อยๆอย่าหยุด
ขืนปล่อยไว้พวกเราตายแน่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
เอ้ยนี่ถ้าหายตัวได้คงรอดไปแล้วอ่ะ
โอ้โอ้จริงสิมินมีพลังวาร์ปนี่
แต่จะพาหายตัวไปได้หมดหรือเปล่ามิ้นไม่แน่ใจนะจะลองดูแล้วกัน โอ๊ย รุจิพิงว้าว
พวกมันหายไปได้ยังไงเนี่ย
พวกเราอยู่นี่ย่ะย่า เป็นยังไงคะพี่ๆฝีมือมิ้นเจ๋งหรือเปล่า
ตั้งแต่เป็นพี่น้องกันมาก็เพิ่งเห็นทำตัวเป็นประโยชน์ที่สุดก็วันนี้แหละ
หมายความว่ายังไงเนี่ยชะ
น้อยสมุนปีศาจยืนเซ่ออะไรกันอยู่เล่าเข้าไปจัดการพวกมันซิ
ฮูลาฮูปเดมอนริงยา เฮ้ยหุ่นฉัน slender อยู่แล้วไม่ต้องส่งฮูลาฮูปมาให้เล่นหรอกย่า นี่นะพลังพฤกษาพริ้วไหวริวจิพิง ไม่จริงแกทำลายฮูลาฮูปของข้าได้ยังไงเจ้าปีศาจแกก็ต้องถูกทำลายด้วยเหมือนกัน Dragon Smasher
นี่ฟูฟู
โอ้ย นี่ปีศาจสเปรย์จำไม่ได้แล้วเหรอว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันนะ
เฮ้ยเพื่อนอะไรจำไม่ได้ข้าไม่เคยมีเพื่อนซะหน่อย
พูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก นี่นะ Dragon Smasher
อาจารย์อาจารย์
สายไหมพิฆาตย่า
เฮ้ย Dragon Saber เฮ้ยตายซะเถอะ เคโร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 แผลบแผลบแผลบคราวนี้ข้าจะต้องเอาชนะพวกแกให้ได้ โอ้ยโอ้ย
สมน้ำหน้าเอาล่ะจัดการมาเลยดีกว่า
ได้เลย Double Dragon Smasher
เฮ้ยข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะ เย้
พวกเราประสานพลังมังกรทั้งห้าพลังมังกรริวจิเรด
พลังมังกรริวจิ Yellow
พลังมังกรริวจิ Blue
พลังมังกรริวจิ Green
พลังมังกรริวจิ Pink
ตายซะเถอะแม่ทัพไบซัน
โอ้โอ้เฮ้ย ริวจิไฟ ข้าไม่มีทางตายง่ายๆหรอก ยอมแพ้ซะเถอะไบซัน พวกเรารวมพลัง Dragon Cannon
Dragon Cannon
Final Attack
ย่า ไม่นะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อย่าเออเออเออ
เกิดอะไรขึ้นทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ
<laughs> ในที่สุด เราก็ได้เจอกันนะริวจิไฟ
ท่านดาร์กเดมอน
ดาร์กเดมอนแกจับผู้คนไปขังไว้ที่ไหนปล่อยพวกเขาออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ต้องห่วงไปหรอก ข้าไม่ฆ่าพวกมันแน่แต่จะล้างสมองให้พวกมัน กลายเป็นทาสปีศาจของข้าแทน <laughs>
ไม่มีทางเราไม่ปล่อยให้แกทำเรื่องชั่วๆแบบนั้นแน่ตราบใดที่พวกเราริจิไฟยังมีชีวิตอยู่แกอย่าคิดฝันไปเลยว่าจะครองโลกได้น่ะ
ปากดีนักงั้นมาพิสูจน์กันเลยว่าระหว่างพลังมังกรดำกับมังกรทองใครจะแน่กว่ากันเฮีย ลิ้มรสพลังสายฟ้าดำของข้าหน่อยเป็นยังไง ยา
พลังมังกรห้าสี ยา
เฮ้ย <laughs> พลังแค่นี้คิดว่าจะเอาชนะข้าได้หรือยังไง ไม่มีทางซะหรอกนะ เฮียเฮ้ย
ตายไม่อยู่แล้ว
<laughs> สะใจจริงๆท่านดาร์กเดมอนจัดการมันให้ตายไปเลยดีไหมขอรับ
ยังหรอกให้มันตายเร็วเกินไปก็ไม่สนุกแล้วสิ พวกมันยังมีพลังแอบซ่อนอยู่อีกลุกขึ้นมาสิริวจิไฟ อ่อนแออย่างนี้น่ะเหรอคิดจะมากำจัดข้านะ <laughs>
นี่ ดาร์กเดมอนมันต้องการจะยั่วโมโหเรา
งั้นก็แสดงพลังให้พวกมันรู้ว่าพวกเราคือนักรบแห่งเทพมังกรทองจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกง่ายๆพวกเราประสานพลังมังกรทั้งห้า
มันต้องแบบนี้สิ ถึงจะค่อยสนุกหน่อย พลังพายุดำ <laughs> เจ้าเอาชนะพายุดำของข้ามาได้ง่ายๆหรอ
พวกเราก็ไม่ได้มีพลังแค่นี้หรอกนะเอิร์ธสวอลโล
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ตามด้วยพลังวายุหอมย่า
โอ้ย
ลูกเตะเกลียวคลื่นเฮอริเคนย่า
เฮ้ย หน่อย
พลังมังกรพลิ้วไหวเพลิงพิโรธ
ร้อนร้อน ร้อน
Final Attack
ชัยโย เราทำสำเร็จแล้ว
อย่าบะบะไม่จริง ท่านดาร์กเดมอนต้องไม่แพ้ง่ายๆแบบนี้สิเป็นไปไม่ได้ ดาร์กเดมอนตายแล้วพวกเรารีบไปช่วยจินนี่ท็อปและคนอื่นๆออกมากันเถอะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยเราออกไปที
จะมีใครมาช่วยกันล่ะที่นี่มันรังของปีศาจนะจ้าหิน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 
แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ยป้ากลัวจังเลย
ใจเย็นๆนะคะคุณป้าพวกเราต้องไม่เป็นไรค่ะโอ้ยเมื่อไหร่พี่ๆริวจิไฟจะมาช่วยสักทีล่ะท็อปจะไม่ไหวแล้วนะ
อ้าวมีคนมานี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแกเป็นปีศาจหรือเปล่าเนี่ย
ดราโก้
ท็อปคุณป้าจินนี่
เย้ทุกคนครับดราโก้เป็นเพื่อนกับท็อปเองเขามาช่วยเราจริงๆครับเรารอดตายแล้ว
เย้
นี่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 อย่าโมแต่ดีใจกันอยู่เลยรีบเอาไปจากที่นี่เร็วเข้าเดี๋ยวก็ได้ถูกหินถล่มทับตายแทนหรอก
ก็ดราโก้ดีใจที่ได้เจอทุกคนนี่นาเอาตามดราโก้มาทางนี้เลยทุกคน
อ๋อ
เจ้าพวกริวจิไฟหน้าโง่ คิดว่าจอมมารอย่างข้าจะตายง่ายๆอย่างนั้นเหรอไม่มีทาง <laughs> เป็นยังไงริวจิไฟ เก่งนักไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้น ก็ลุกขึ้นมาสู้กับข้าเซ่ <laughs>
เราต้องเรียกริวจิไกเซอร์มาช่วยซะแล้วริวจิไกเซอร์จงมา
อืม
ยา
อืม
อ๋อซูเปอร์ดราก้อนเมกาซอร์ดก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย
ตายซะเถอะริวจิไฟ
ริวจิไฟหัวใจกล้าแกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือมาพลังมังกรเกริกไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ